สวัสดีครับ ผมชื่ออภิเดชโมครัตน์นะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนไทยคนแรกที่ได้รับทุนจาก ICMS และวันนี้ผมจะมาแนะนำ tips ในการสอบสัมภาษณ์ทุนของ ICMS ซึ่งคำถามหลักๆที่ผมจำได้ก็จะมีอยู่ สี่ คำถามนะครับ คำถามนี้ก็ง่ายๆตอบแค่ประมาณว่าเราชื่ออะไร เราเป็นใครเรามาจากไหน และเราก็บอกเกี่ยวกับ background ของเราเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ และเรา plan ที่จะทำอะไรนะครับ ตอนที่ผมตอบคำถามคำถามนี้ผมก็จะบอกไปว่ามหาลัยเขามีข้อดีอะไรบ้าง ซึ่งในข้อดีต่างๆนั้นของเขามันจะช่วยให้เรา accomplish goals อะไรของเราที่เราตั้งไว้หลังจากเราเรียนจบ อะไรประมาณนี้ผมก็จะบอกไปว่าผมสมัครเรียนที่ ICMS ในสาขา Master of Management Tourism and Hospitality เพราะว่า ICMS เขามีชื่อเสียงในเรื่องของ Hospitality ซึ่งชื่อเสียงตัวนี้มันจะเป็นข้อดีสำหรับผมเวลาผมกลับไปเมืองไทยหรือไปสมัครงาน ผมก็จะได้เครดิตดี แล้วก็ผมก็ตอบตอบไปว่าเรียนที่ ICMS เราก็จะได้ experience ด้วย เพราะว่า คอร์สมันบังคับให้เราทำ industry training ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้เวลาไปสมัครงานเราก็จะได้รับประสบการณ์ ผมก็จะพูด พร่ำเพ้อพรรณนาไป คำตอบมันก็จะเกี่ยวกับ strengths ของเราว่าเรามีดีอะไร ซึ่ง ข้อดีของเราที่เราคิดว่าเราอ่ะดีกว่าคนผู้สมัครคนอื่น ซึ่งในในตรงนี้เราก็จะเป็นการโม้เกี่ยวกับตัวเอง ซึ่งเอาคุณสมบัติต่างๆ นานาที่เราคิดว่าเราเลิศ เราก็เอามาตอบเขา ซึ่งตอนนั้นที่ผมก็จะตอบไปเกี่ยวกับว่า เราเป็นคนที่เรียนดี เราได้รับทุนมาตลอด แล้วก็เราเป็นคนมีจิตอาสา ต่างๆ นานาพร่ำเพ้อไป ซึ่งที่สำคัญเราต้องยกตัวอย่างด้วย เพราะว่าแค่เราพร่ำเพ้อพรรณนาไปเฉยๆ เขาก็ไม่เชื่อ อย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่มีจิตอาสา ตอนนั้นที่ผมตอบก็คือเป็นคนที่ชอบร่วมกิจกรรม volunteer ต่างๆ เวลาเรียนที่อยู่ที่เมืองไทย ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างว่ามีคลับคลับหนึ่งที่ผมไปจอย ซึ่งเป็นคลับที่ ตั้งกล่องบริจาครับบริจาคของจากนักเรียนจากอาจารย์ เพื่อที่จะเอาเงินตัวนั้นไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ซื้ออุปกรณ์การกีฬาเพื่อที่จะเอาไปให้กับ ในโรงเรียนที่ชนบท การยกตัวอย่างมันสำคัญมันจะทำให้เขาเห็นว่าเราได้ทำจริงๆ ถ้าเกิดผมไม่ได้ทุนผมก็ตอบไปว่า ผมก็ยังจะเรียนที่ ICMS อยู่ดี เพราะว่าผมจ่ายค่าเทอมไปแล้ว ซึ่งเป็นคำตอบที่สั้นๆ และ มันก็คือความจริง <laughs> ถึงแม้ว่าไม่ได้ แต่เราก็ยังจะเรียนอยู่ที่นี่อยู่ดี อันนี้ผมก็ตอบไปประมาณนี้ ซึ่งเขาจะชอบหรือไม่ชอบคำตอบเรา อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันก็คือความจริง และที่สำคัญทิปสุดท้ายก็คือ เราต้องจำให้ได้ว่าที่เราเขียน essay ส่งเข้าไปนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างในนั้น เพราะว่าคำถามส่วนใหญ่ที่เขาจะถามมันก็จะเกี่ยวกับ essay ตัวนั้น ซึ่งถ้าเกิดเราตอบไม่ตรงกับ essay ที่เราเขียนไป มันก็มันก็จะดูเหมือนเราเขียนแบบมโนขึ้นมาเอง แบบโกหกเขาอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นทริป เล็กๆน้อยๆสำหรับการสอบสัมภาษณ์ทุน ICMS นะครับ ขอบคุณครับ